กัดใบหลิวนะครับ
เยอะครับ
ไซส์กำลังสวย
เยอะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต้มที่สองนะครับนะ Dah dah. Dah dah. Okey tak cok ke perik.
Bismillahirrahmanirrahim. Tiga laju.
Muri.
Oh, tepi bola.
Ngono, besar.
Iya.
Ke weta. Eh. Baik, Kang. Kak lalu lah. Boleh sangat boleh kita tak say tu.
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห
ใส่รูนะ
โอ้ย ยกเลย โอ้ไม่ โอ้โห
ใส่โลใส่โล
ครึ่งโล
ครับปากกันเลย
ครึ่งโลนะครับครึ่งโล
ไหนครับตะกี้ยัดดูครับ
กัดใบเลียวนะครับ
เยอะครับ
ใส่กำลังสวย
เยอะครับ
นะ
เยอะครับ
ดู <laughs>
จองครับ ประมาณ6แรครับ
ฮะ
ไม่ถึงเดือน
มีคนวิจารณ์บอกว่า6 ขีดนะครับ มันจะเกิน
แต่มีคนจองแล้วนะปลานะ
โอ้โหดูปานครับ กลืนใบหลิวเต็มปากเต็มคำนะครับ <laughs> ก็ตกปลายามเย็นนะครับหลังเลิกงาน ชิวๆนะครับ
จองครับจองครับ
อยู่บ้านก็เครียดไม่รู้ทำอะไร พาคันมาตกปลานะครับ
Okay.
หนึ่งแต้ม โอ้กลืนเลย เอาออกยาก กาบุญเลย อุ้ย ตาเบ็ดสามทางด้วยนี่โอ้ปัญหาเลย ได้แล้ว อ้วนดีนะครับปลา โอเคครับ แก perik-perik petah เขาเยอะtak pula เสียงรอกเหมือนจะพัง <laughs> อู้กัดอีกแล้วครับนะ <laughs> โหสาย
เพื่อนยอนะครับทางนี้
โอ้โห
กูไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห ลังนั้นจับดูเลยครับนู่น
แม่วันนี้ทำไมโคตรหมานเลยนะครับตีปลาช่อนไม่คิดเลยว่าจะมาตกปลาช่อนนะครับ
โอ้โห
วันนี้กะว่าจะมาตกกระสูบต่างหาก
มาเพื่อนยอเพื่อนยอ
โอ้โห
อ๋อทำมาภาษาเลยครับ
ครับดูคนข้างหลังนะครับยังแห้วอยู่ <laughs> แหมวันนี้นะครับ
3 ชั่วโมงแล้วนี่3 ชั่วโมงแล้วไม่ได้สักตัวเลยนี่
โอ้โห
เพื่อนยอสักหนึ่งอ่ะเพื่อนยอสักนี้เลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อันนี้แต่มึงนำไปก่อนอีกดอกยังกันเลย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต้มที่สองนะครับนะ จะซอยแก่กูนี่ อ๋อ อยากกินเปิดเอ็มรถนึง
Boh lah dua. Dia gelai nah ni. Ha?
ไปกันเลย ใส่ประมาณนี้นะครับกัด
Hon
เหยื่อใต้น้ำนี่โคตรตกใจนะครับ
ni cik kerai dah.
ลากเร็ว มันดึงนะครับมันดึง
Dah, ได้ไหม cik keraiนะ
ฮะโอ้ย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 
Ha, boleh tak?
อุ้ย ได้ครับเดี๋ยวตาเบ็ดหัก
Lagi tu gua geleng tu. Nah, tadi mula duduk di pang.
เข้าคางเข้าคางเข้าคาง ปลดยากหน่อยเข้าคางนะครับ
Oh.
กดมาสบายครับ
ตาเบ็ด VMC ง้างเลยนะครับ น่าจะง้างตอน เอาคิงเมื่อกี้ โอ้ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง
แต่สองตัว
<laughs> สองตัวนี้แล้วก็โลกว่าแล้วครับ
อ๋อเลยlah สองตัวโล
โลกว่าแล้วโลกว่าแล้ว
อ๋อสองตัวโลโลครึ่ง
ไหนเดี๋ยวมาไหนก็กี่
Jatuh lah tu.
ตัวไหนนะ
Tu jatuh lagi kebal dah tu.
โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเฮ้ย
ตัวไหนใหญ่
ตัวแรกตัวแรก
เออหนุ่มใหญ่กี่
ไม่ตัวแรกใหญ่กว่านะ
เอาสันนี่เอาตัว ไม่เลย ยาว
สองแต้มเบาๆชิวๆ <laughs> คนเสื้อเหลืองนะครับยังไม่ได้แต้มเลย
ไม่รอแพ้ครับ
ฝนฟ้าจะตกแล้ว เรียนไปงอเรได้ Nah, nasi nak. Eh, lepas lah. Nasi nak setir water ke, pe atak.
Ada tu.
Tu aku nak dah lagi.
Ni aku nak lihat ni.
Ayah ki. Dia perik lah petah dah. Oh.
Pergi murah.
Dah.
Kita pergi bawah dah.
Nah, ke sini ni. Oh, tu dah ekor ke.
Wah.
Tu muak.
Tak ada dah situ.
ขึ้นจิบน้ำนะครับเมื่อกี้ ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ไปไปไป
ฝนจะตกแล้วนั่น
ไปไป
ไหนตัวเมื่อกี้ที่จิบน้ำ
ไปไปไป
กึบ กึบ
ไปไป
Dia.
เกี่ย
Dia, ni.
เชี่ย
Buat apa?
เท่ลูก
Lah malai kok.
Dah, kima yo bah yo.
Suku-suku hak ni ke depan tu. Hak ni ke depan ni.
Okey ni.
Petah. Beli beli OM satu malaka. Pucak utih. Oh ho.
ฮะ
บอใบไม้ <laughs> อ๋อสุดยอดไม้นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ปลานะครับ
ครับไปนอนตักบาลอครับ
โอ้ข้างในนู้นนะครับกัดลูกปลา ตุบๆเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยออกนะครับปลาที่นี่นะครับอยู่แต่ข้างในนั้น อยู่ในป่าตัวใหญ่ๆครับ คลองไม้นี่เป็นคลองตายนะครับเขาขุดคลองอื่นแล้วก็น้ำที่นี้ก็เลย มันไม่ไหลผ่านนะครับหลังโรงพยาบาล เป็นหมายประจำนั่นแหละครับแต่ว่านานแล้วไม่ได้มา โอเคครับ พอแค่นี้ ฝากนะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ผมได้ปลาด้วยครับ ผมยังไม่ได้เลยครับสักตัวไม่ได้เลยครับ
โอเคครับ
มา3 วันแล้วครับ
กลับก่อนกลับก่อน
มา3 วันแล้วไม่ได้เลยนี่